สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอผึ้งรังเล็กครับ ก็มาเอาผึ้งรังเล็กครับ หลานมันอยากกินครับก็เลย มาเอาผึ้งให้หลานกินครับ หลังจากคลิปที่แล้วเอาสองรังใหญ่ครับแต่ก็ร้างครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะทำการเอารังผึ้งเลยนะครับ อ๋อเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก่อนครับ <laughs> รังเล็กๆครับ พอดีว่าหลานมันอยากกินก็ทำไงได้ครับ แมงวีเข้าตาครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม รังเล็กๆนะครับ แต่ก็จะเอาครับ เพราะว่าหลานอยากกินนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ อยู่บนต้น ต้นอะไรเนาะเนี่ย ทางบ้านผม คนอีสานคนลาวเขาเรียก ต้นอลางครับต้นอลาง ไม่รู้ภาษากลางเขาจะเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยครับ เนี่ยใบ เนี่ยครับท่านผู้ชม เนี่ยก็จะเป็นต้นนะครับลำต้นของเขา เนี่ยนะครับ นะครับเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมีหัวน้ำหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกัน ข้างล่างนะครับท่านผู้ชม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ รอลุ้นรอชมกันข้างล่างครับว่าจะมีหัวน้ำหรือเปล่าครับ เพราะช่วงนี้มันจะไม่ค่อยมีหัวน้ำครับ เดี๋ยวรอลุ้นรอชมกันข้างล่างเลยนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลาย นะครับท่านผู้ชม ผึ้งช่วงนี้ก็ จะร้างนะครับไม่ค่อยมีหัวน้ำหรอกครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ควรเอาครับ ผึ้งช่วงช่วงหน้านี้นะครับ เนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยครับเนี่ย ขนาดรังเล็กๆคิดว่าจะมีน้ำหัวก็ไม่มีนะครับ ร้างครับ ขนาดรังใหญ่ คลิปที่แล้วสองรัง ก็ยังร้างเลยครับ <laughs> อุตส่าห์ลุ้นว่าจะมีหัวน้ำอยู่สักหน่อยก็ไม่มีเลยครับแห้ง เนี่ยนะครับ ถ่ายให้ดูใกล้ๆ เนี่ยครับ ท่านผู้ชม โฟกัสใกล้ๆเลยครับ ไม่เคยถ่ายใกล้ขนาดนี้มาก่อนนะครับท่านผู้ชม เนี่ยดูกันใกล้ๆแล้วครับตัวผึ้ง ผึ้งมิ้มครับตัวมิ้ม ดูกันเต็มๆจะๆครับ
ไอ้ตัดเดียวสอง
เอาละท่านผู้ชม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะ ผมจะหักลงไปเลยครับ มันก็น่าจะมี หัวน้ำหยอดอยู่หน่อยๆครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม ไม่มีหัวน้ำเลยนะครับ หลังจากที่ผมลงจาก ต้นลงเอ่อ เอาผึ้งแล้วลงจากต้นนะครับพี่น้อง ไม่มีหัวน้ำเลยครับ มิมรังเล็กครับ ก็ ผึ้งมิมนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ควรเอาหรอกครับ เพราะว่ารังมันจะร้างครับ มันจะร้างครับส่วนมาก เสียเวลาปีนต้นเฉยๆครับ ถ้าต้นสูงๆนี่เสียเวลาครับเหนื่อย รออีกสักหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ ขอจบสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้รับชมคลิปของ ผม ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาไปแค่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ